เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอเสียงตุ้ง ที่เราได้ยินกันบนเครื่องบินเนี่ยมันคืออะไร แล้วรู้กันหรือเปล่าครับว่าทำไมเราถึงควรขึ้นเครื่องบินเป็นคนสุดท้าย รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ เราก็จะมากันกับความลับต่างๆของเครื่องบินฮะที่แอดเชื่อเลยว่าถ้าหากเพื่อนๆได้ฟังคลิปนี้จบไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะมองเครื่องบินไม่เหมือนเดิมอีกเลยนะครับ เวลาที่เราได้ขึ้นไปบนนั้น อย่างเช่นว่าเอาตั้งแต่อย่างแรกเลยก็คือ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าแค่แว็บแรกที่เพื่อนๆจะเดินก้าวเท้าขึ้นไปบนเครื่องบินและไปสบตากับแอร์โฮสเตสเนี่ย เราก็จะโดนเก็บข้อมูลไปแล้วแบบไม่รู้ตัวนะครับ เพราะรู้หรือเปล่าครับว่าคุณพี่แอร์โฮสเตสต่างๆที่เขามายิ้มไหว้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกับเราเนี่ยนะจริงๆแล้วนะครับเขาไม่ได้มาเพียงแค่สวัสดีอย่างเดียวนะ แต่เหล่าพี่แอร์เหล่าเฮียสจวตเหล่านี้นะครับเขาจะมีหน้าที่ในการมาสกรีนผู้โดยสารด้วยครับ อย่างเช่นว่าผู้โดยสารคนนั้นมีการสบตาหรือว่าหลบตากับเขาหรือเปล่า ที่ถ้าหากหลบตาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสัญญาณสื่อได้ว่าผู้โดยสารคนนั้นอาจจะมีอะไรลับๆล่อๆหรือว่าขึ้นมา hijack เครื่องบินหรือเปล่า หรือถ้าอาจไม่ได้เป็นร้ายแรงปานนั้นก็อาจจะเป็นเพียงแค่ว่าผู้โดยสารคนนั้นนะครับก็คงจะมีอาการกลัวเครื่องบิน หรือว่ารู้สึกไม่สะดวกสบายอะไรแบบเนี้ยแอร์โฮสเตสนะครับเขาก็จะจดจำเอาไว้เผื่อที่ว่าตอนขึ้นไปบนเครื่องเนี่ยเขาก็จะได้ให้บริการกับคนเหล่านั้นถูกนะครับทำให้คนเหล่านั้นมีความผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็ไม่กลัวการขึ้นเครื่องบินนะครับแต่นอกจากเรื่องจิตใจแล้วเนี่ยแอร์โฮสเตสต่างๆนะครับเขาก็ยังได้ถูก train มาให้มองด้วยว่าร่างกายของคนที่ได้ขึ้นมาเนี่ยมีความฟิตปึงปังอะไรขนาดไหนหรือเปล่า หรือว่ามีใครที่เป็นหมอนะครับ เนื่องจากว่าถ้าหากมันได้เกิดการ hijack เครื่องบินแล้วมันจำเป็นต้องใช้กำลังใช่ไหมพี่แอร์เนี่ยก็จะสามารถวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชายผู้บึกล่ำคนนั้นได้นะครับ หรือว่าในกรณีที่เกิดมีคนป่วยฉุกเฉินอะไรบนเครื่องบินเนี่ยแอร์โฮสเตสนะครับก็อาจจะสามารถไปขอความช่วยเหลือจากผู้หมอผู้นั้นได้ครับ เพราะเอาจริงๆ ถึงแม้ว่าแอร์โฮสเตสจะได้ถูก train มาแบบให้รับมือกับทุกสถานการณ์อย่างเช่นทำคลอดเด็กแล้วก็ด้วยนะครับ ถ้าหากมีหมออยู่ด้วยเนี่ยมันก็คงจะดีกว่าใช่ไหมซึ่งเรื่องเหล่านี้มันจะเป็นจริงไม่จริงยังไงนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆที่เป็นแอร์โฮสเตสหรือว่าสจวตเนี่ยลองเข้ามาคอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะครับผมความลับเกี่ยวกับเครื่องบินเรื่องที่ 2 หลังจากที่เพื่อนๆได้รับการต้อนรับจากแอร์โฮสเตสขึ้นมานั่งบนเก้าอี้รัดเข็มขัดนิรภัยเรียบร้อยแล้วนะครับแอดก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับคงจะเคยได้ยินกับเสียงที่มันดังตุ้งแบบนี้ขึ้นมาแน่เลยใช่ไหม คือไม่ว่าจะเป็นสายการบินไหนก็ตามนะครับทำไมกันเราจะต้องได้ยินเสียงแบบนี้ตลอดเลยคือเคยสงสัยไหมครับว่าไอ้เสียงนี้เนี่ยมันหมายความว่าอะไรครับ ซึ่งแอดบอกเลยนะครับว่าพอเราลองไปหามาแล้วเนี่ยเสียงนี้มันลึกลับและซับซ้อนมากครับ คือไอ้เสียงตุ้งตุ้งที่เราได้ยินเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับโค้ดลับฮะที่ทางพนักงานคนขับเครื่องบินเนี่ยเขาจะใช้ติดต่อกับทางแอร์โฮสเตสหรือสจวตกันนะครับ คือจะเป็นการสื่อสารกัน โดยไม่ให้ผู้โดยสารได้รับรู้ว่าพวกเขาพูดอะไรกันนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่า 1 มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้จำเป็นอะไรกับ2ฮะ มันอาจจะมีเรื่องฉุกเฉินอะไรเกิดขึ้นที่เขาไม่อยากให้ผู้โดยสารได้รับรู้และแตกตื่นนะครับ อย่างเช่นว่าเครื่องบินมีปัญหาต้องได้รับการเปลี่ยนการเดินทางอย่างรวดเร็ว หรือว่ามันมีไฟไหม้เกิดขึ้นในห้องของคนขับนะครับ ซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นนะครับ มันก็ควรจะต้องได้รับการปฏิบัติการอย่างสงบ แล้วก็ไม่ใช่กระโตกกระตากใช่ไหมดังนั้นเองถ้าหากผู้โดยสารยิ่งรับรู้อีกเนี่ยเดี๋ยวเขาจะควบคุมสถานการณ์ไม่อยู่กันไปใหญ่นะครับ ดังนั้นเองทางเครื่องบินเนี่ยก็เลยได้มีการคิดค้นระบบพิเศษเพื่อใช้ในการสื่อสารลับๆระหว่างนักบินกับแอร์โฮสเตสนั่นเองนะฮะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆยังอยากรู้ให้มันละเอียดอีกว่าไอ้เสียงตุ้งตุ้งแบบนั้นเนี่ยมันจะสื่อถึงอะไรได้บ้างนะครับแอดก็บอกเลยว่ามันยากมากฮะ เพราะว่านอกจากที่โค้ดมันจะมีเยอะแล้วนะครับ แต่ละสายการบินเนี่ยเขาก็มีการใช้เสียงตุ้งนี้เนี่ยเพื่อสื่อความหมายที่แตกต่างกันอีกครับ แต่ถ้าว่าพอแอดไปหามาแล้วรวมๆดูเนี่ยก็น่าจะสรุปได้ประมาณนี้ครับ คือถ้าเสียงดังหนึ่งตุ้งเนี่ยมันก็จะเป็นการสื่อสารเรื่องราวอะไรทั่วไปครับ อย่างเช่นว่ากัปตันหิว กัปตันอยากได้ข้าว กัปตันอยากได้กาแฟ หรือว่ากัปตันปวดขี้นะ เดี๋ยวกัปตันจะไม่อยู่ในห้องคนขับสักครู่ หรืออยากให้แอร์โฮสเตสเนี่ยไปรับโทรศัพท์หน่อยเพราะกัปตันอยากจะคุยถึงเรื่องอะไรอื่นๆที่เขาต้องการเพิ่มเติมนะครับ ส่วนถ้าเสียงตุ้งมันดังขึ้นมา2รอบอย่าง ตุ้งตุ้งนะฮะ มันก็อาจจะเป็นสัญญาณที่พูดถึงอะไรเกี่ยวกับทางเทคนิคของเครื่องบินนิดหน่อยนะครับ อย่างเช่นว่าเตรียมตัวนะ เครื่องบินกำลังจะเอาล้อขึ้นล้อลงแล้ว หรือว่าเครื่องบินอาจกำลังจะเจอหลุมอากาศอะไร ขอให้พนักงานทุกคนเนี่ยรีบไปเตรียมตัวเช็คความเรียบร้อยของผู้โดยสารอะไรแบบนี้ว่าแบบรัดเข็มขัด safety belt อะไรประมาณนั้นหรือยัง แต่ถ้าว่าเสียงที่น้อยคนจะเคยได้ยินกันนะครับ และหวังว่าคงจะไม่มีใครได้ยินเลยก็คือ เสียงตุ้งที่มันดังขึ้นติดต่อกัน 3 ครั้งครับ ที่ถ้าอันนั้นมันดังขึ้นมาเนี่ยมันก็จะสื่อถึงอะไรที่ค่อนข้างน่าซีเรียสมากขึ้นหน่อยครับ อย่างเช่นว่าเส้นทางการบินนั้นโดนปิด เขาจำเป็นต้องเปลี่ยนเส้นทาง หรือว่าในขณะนี้มันกำลังมีคนขึ้นมา hijack เครื่องบินแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ เอาเป็นว่าเมื่อเสียงตุ้งตุ้งมันได้ผ่านไปแล้วเครื่องบินมันกำลังจะขึ้นนะครับ ในตอนนี้เองเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าไฟของเครื่องบินทุกครั้งนะครับ มันมักจะมีการรี่ลงตลอดเลย ที่เอาจริงๆไอตอนเด็กๆที่แอดได้ขึ้นเครื่องนะครับแอดก็คิดว่าไอการซึ่งเขาได้หรี่ไฟเนี่ยมันเป็นการที่คนขับนะครับเขาต้องการจะบอกกับผู้โดยสารว่าโอเค ถึงเวลานอนแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยว flight นี้เนี่ยจะอีกยาวไกลครับ ซึ่งเอาจริงๆมันก็เป็นความคิดที่แบบเด็กๆแล้วเนอะแต่ถ้าว่าจริงๆแล้วมันกลับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือทางนักบินแล้วก็แอร์โฮสเตสเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจแล้วว่าใครจะนอนหรือว่าใครจะทำอะไรอยู่ แต่เขาสนใจถึงความปลอดภัยของเรามากกว่าครับ เพราะเพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่า เวลาที่อันตรายที่สุดของเครื่องบินซึ่งมักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆนะครับ มันก็คือตอนที่เขานำเครื่องขึ้น หรือว่านำเครื่องลงนั่นเองฮะ ที่ถ้าหากเกิดเหตุขึ้นเนี่ยทางสายการบินนะครับก็จำเป็นจะต้องรีบอพยพผู้คนออกไปโดยเร็วครับแต่ถ้าว่าปัญหามันติดอยู่ที่ว่าบางทีพอเครื่องมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นใช่ไหมไฟเนี่ยมันก็จะดับลงวุบวับหมดนะครับแล้วเพื่อนๆลองคิดดูซิว่าถ้าเครื่องบินมันเปิดไฟซึ่งสว่างจ้าอยู่แล้วดับลงวุบเดียวนะครับตาของผู้โดยสารเนี่ยก็จะบอดไปชั่วขณะคือมองไม่เห็นอะไรเลยไปพักหนึ่งนะครับทำให้มันยากต่อการอพยพครับดังนั้นเองเพื่อเป็นการป้องกันการตาบอดชั่วขณะนี้เนี่ยทางเครื่องบินนะครับก็เลยมีกฎในการที่จะหรี่ไฟให้มันอ่อนๆตอนเครื่องขึ้นหรือว่าเครื่องลงนั่นเองนะครับผมเป็นไงไม่เคยสังเกตกันเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าว่าเรื่องต่อมาเนี่ยมันเป็นความลับที่น่าทึ่งไปมากกว่านั้นอีกนะครับนั่นก็คือความลับเรื่องที่4ส้วมของเครื่องบิน โอ้หนึ่งในสถานที่เลื่องชื่อของเครื่องบินที่แอดเนี่ยมีเรื่องราวจะมาเล่าเกี่ยวกับที่นี่เยอะมากเลยครับตั้งแต่เรารู้กันหรือเปล่าครับว่าเราคลี่เสร็จแล้วเนี่ยคลี่มันลงไปที่ไหนหรือว่าทำไมกันเขาถึงต้องมีที่เขี่ยบุหรี่ในห้องน้ำทั้งที่แบบบนเครื่องบินเขาก็ห้ามสูบบุหรี่กันไม่ใช่เหรอหรือว่าความลับของประตูเครื่องบินนะครับที่เพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าครับว่าเราเนี่ยจะไม่มีความส่วนตัวในการเข้าห้องน้ำเครื่องบินเลยนะครับคือถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะมั่นใจว่าเพื่อนๆกดล็อกประตูเครื่องบินแน่นหนาอะไรแล้วขนาดไหนนะครับประตูนี่เนี่ยจริงๆแล้วมันก็สามารถถูกเปิดได้จากคนภายนอกอย่างง่ายดายด้วยครับเพราะว่าไอ้ตรงประตูห้องน้ำของเครื่องบินทุกประตูเลยนะครับมันจะมีกลไกในการปลดล็อกเนี่ยซ่อนอยู่ข้างนอกครับที่พนักงานแอร์โฮสเตสจะสามารถเดินคลิกแคลกเปิดเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้โอ้ยไอ้ปุ่มที่ว่าเนี่ยนะครับมันก็จะซ่อนอยู่ตรงแผงโลหะข้างหน้าประตูห้องน้ำนะซึ่งมันเขียนว่า lavatory หรือว่าห้องล้างมืออะไรประมาณนั้นนะครับที่ถ้าหากใครลองแง้มๆป้ายนั้นดูเนี่ยเราก็จะพบว่ามันมีปุ่มปลดล็อกจากด้านนอกอยู่นะครับที่สาเหตุซึ่งมันต้องมีปุ่มแบบนี้เอาไว้ก็ไม่ใช่ว่าคนออกแบบเครื่องบินก็จะเป็นคนโรคจิตชีกอแต่อย่างใดนะแต่มันมีไว้เพราะว่าความปลอดภัยของทางผู้โดยสารครับคือสมมุติว่ากำลังบินบินอยู่ผู้โดยสารเข้าห้องน้ำแล้วเป็นลมล้มตุบหรือว่าเป็นหัวใจวายในห้องน้ำไปเนี่ยทางพนักงานแอร์โฮสเตสผู้น่ารักนะครับก็จะสามารถเปิดประตูเข้าไปช่วยเหลือคนในห้องได้อย่างทันควันครับหรือว่าในกรณีที่ฉุกละหุกอย่างเช่นมีพวก hijack เครื่องบินขึ้นมาแล้วก็ไปหนีหลบซ่อนตัวในห้องน้ำซึ่งก็ไม่รู้จะหนีไปทำไมนะครับเขาก็สามารถใช้ไอ้ปุ่มปลดล็อกนี้เนี่ยปลดล็อกประตูเข้าไปแล้วก็ไปลากตัวมันออกมาเพื่อรุมศาลเตี้ยกันได้ครับแต่ถ้าว่าอันนี้แอดว่าหลายๆคนซึ่งมีความคิดอยากจะไปซุกซนหรือว่าไปลองประสบการณ์สยิวกิ้วอะไรบนน่านฟ้าเนี่ย ความฝันก็อาจจะต้องสลายไปนะครับผมเอาเป็นว่ามากับความลับต่อมาของเครื่องบินในเรื่องที่5ดีกว่าซึ่งก็เป็นเรื่องที่แอดสงสัยมากตั้งนานแล้วตั้งแต่ได้เจอห้องน้ำเครื่องบินนะครับก็คือมันมีที่เขี่ยบุหรี่อยู่ในห้องน้ำด้วยครับซึ่งตอนแรกที่เราเห็นก็แบบเดี๋ยวนะ บนเครื่องบินเขาห้ามสูบบุหรี่ไม่ใช่เหรอแล้วมันมีที่เขี่ยบุหรี่ไว้ทำเพื่อ เพราะแบบไฟกับเครื่องบินมันก็ดูไม่น่าจะเข้ากันใช่ไหมครับที่หากมันเกิดการตุ้มตามได้เนี่ยก็จะวิบลายวายป่วงกันเลยทีเดียวนะซึ่งแอดก็ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่เช่นนั้นนะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องบินทุกลำที่ได้ถูกออกแบบมาตั้งแต่ยุคโบราณนะครับเขาก็ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับพวกบุหรี่นี้ได้แล้วนะคือว่ากันว่าก่อนช่วงยุค 90 เนี่ยนะครับไอการสูบบุหรี่บนเครื่องบินของบางสายการบินเนี่ยมันก็มีขึ้นเป็นเรื่องที่ปกติมากนะครับคือคนเนี่ยสามารถจุดสูบกันได้ผูๆเต็มลำเครื่องบินเลยฮะแต่สาเหตุที่ว่าทำไมอยู่ๆสายการบินต่างๆนะครับเขาถึงได้แบนการสูบบุหรี่บนเครื่องบินเนี่ย มันก็เกิดมาจากที่ว่าพอควันบุหรี่มันได้เข้าไปยังพัดลมระบายอากาศของเครื่องบินนะครับมันก็จะไปแบบเกาะอะไรทำให้พัดลมเนี่ยสกปรกมากครับและการทำความสะอาดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายๆไงคือบางทีนี่ต้องเปลี่ยนพัดลมระบายอากาศกันเลยทีเดียวแล้วราคามันเนี่ยก็แพงมากด้วยครับดังนั้นเองนะครับทางสายการบินก็เลยประหยัดต้นทุนโดยการห้ามไม่ให้คนสูบบุหรี่เลยครับควันบุหรี่มันจะได้ไม่ต้องปลิวเข้าไปยังพัดลมเครื่องปรับอากาศเลยสรุปก็คือด้วยเหตุผลแห่งเงินล้วนๆตอนแรกนี่แอดคิดว่าเขาจะคำนึงถึงสุขภาพผู้โดยสารอะไรแบบนี้ซะอีกนะครับและความลับที่6ซึ่งยิ่งใหญ่ที่สุดของห้องน้ำเครื่องบินเลยก็คือ ระบบส้วมบนเครื่องบินเนี่ยมันทำงานยังไงครับคือแบบเราเคยสังเกตไหมครับว่าไอ้โถส้วมบนเครื่องบินเนี่ยมันจะมีความแตกต่างอย่างยิ่งกับโถส้วมบนพื้นดินนะครับที่แบบไอ้น้ำซึ่งมาเจิ่งนองตามคอห่านก็ไม่มีพอเราขี้เสร็จแล้วนะครับมันก็มีลมมันไม่รู้มันดูดวุบขี้ลงไปเลยแบบน่ากลัวมากเลยอ่ะซึ่งมันก็จะมีเรื่องเล่ากันนะครับว่าพอคลี่เหล่านี้มันได้โดนดูดลงไปเสร็จเนี่ยเขาก็จะไปพ่นปล่อยลงตามตูดเครื่องบินให้มันได้ลงไปยังหัวคนข้างล่างนั่นแหละที่แอดก็ต้องบอกนะครับว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นจริงฮะแต่ว่ามันก็เป็นจริงในเมื่อสมัยหลายสิบกว่าปีที่แล้วนะครับก็คือในช่วงยุคของเครื่องบินที่มันยังอยู่ในสงครามโลกอะไรประมาณนั้นนะเพราะว่าไอ้ตอนนั้นเองนะครับเขาจะไม่ได้มีระบบกักเก็บสิ่งปฏิกูลอะไรอยู่ในเครื่องไงแต่ก็จะใช้กระโถนใบเขื่องนี่แหละครับตั้งอยู่ในห้องน้ำพอขี้เสร็จปุ๊บก็ โยนลงไปนอกหน้าต่างเครื่องเลยฮะคือในช่วงสงครามโลกเครื่องบินรบอะไรต่างๆเนี่ยเขาทำกันบ่อยมากเลยจนทำให้ครี่นะครับมันเหมือนกับจะกลายเป็นอาวุธชีวภาพอีกชนิดหนึ่งซึ่งเคยถูกใช้มาในสงครามโลกครั้งที่2กันแล้วแต่ถ้าว่าในทุกวันนี้นะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่มันทุลักทุเลแบบนั้นแล้วนะ เพราะว่ามันได้มีชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจมส์แคมเพอร์นะฮะเขาได้คิดค้นระบบการดูดขี้ไปแช่ในน้ำสีฟ้าขึ้นมาครับก็คือสังเกตไหมว่าเวลาที่เราทำธุระอะไรในส้วมเครื่องบินเนี่ยมันจะแบบโดนลมดูดฟุบเข้าไปเสร็จแล้วอุนจิที่ได้ลงไปนะครับมันก็จะถูกท่อเหล่านี้แหละพาลงไปแช่ลงในของเหลวสีฟ้าๆอันนึงนะครับซึ่งได้ถูกออกแบบมาเพื่อ กักเก็บสิ่งปฏิกูลบนเครื่องบินโดยเฉพาะนะครับคือพออุนจิมันได้เข้าไปในนั้นแล้วเนี่ยอุนจิมันก็จะโดนแช่แข็งตัดกลิ่นตัดรสอะไรออกไปแล้วก็ทำให้อุนจิเนี่ยมีสภาพกลายเป็นก้อนสีฟ้าๆซึ่งคล้ายๆกับไอ้สีฟ้าๆที่เราเอามาเป็นเจลโปะหัวกันนั่นแหละที่เมื่อพอเครื่องบินถึงสนามบินแล้วนะครับเขาก็ถึงจะมีการเอาของเหล่านี้เอาไปทิ้งกันโดยมันจะมีรถนะเอาท่อไปจ่อตรงตูดเครื่องบินแล้วนะแล้วก็ดูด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 เอาสิ่งปฏิกูลแบบนี้ไปทิ้งกันคือไม่ได้ทิ้งกันสุรุ่ยสุร่ายเหมือนในสงครามโลกครั้งที่2อีกแล้วแต่ทว่ามันก็จะมีบางกรณีเหมือนกันนะครับที่ไอ้เจ้าถังเก็บคลี่เหล่านี้เนี่ย มันเกิดรั่วขึ้นมากลางอากาศครับแล้วไอ้ก้อนฟ้าๆเนี่ยมันก็ได้ตกลงไปยังพื้นโลกซึ่งแอดไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าถ้ามันตกลงมาบนบางประเทศเนี่ยคนบางประเทศนะเขาจะคิดยังไงกันครับจะไปขูดก้อนขี้เพื่อขอหวยกันหรือเปล่า เอาจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะเชื่อหรือเปล่าว่าตลอด10ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ได้มีเหตุการณ์ขี้ก้อนสีฟ้าๆเนี่ยตกลงไปบนพื้นโลกอยู่หลายสิบครั้งเหมือนกันนะครับแล้วบางทีเนี่ยก็ตกลงไปโดนกระจกรถตกลงไปบ้านเขาแตกกันบ้างเลยทีเดียวอันนี้เนี่ยตามกฎหมายของการบินนะครับมันจะมีการฟ้องร้องกันได้นะแต่ว่าใครจะไปรู้ล่ะครับว่าเครื่องบินลำไหนที่มันได้ปล่อยลงมาใช่ไหมและความลับต่อมาเกี่ยวกับการขึ้นเครื่องบินนะครับก็คือทำไมเราถึงขึ้นเครื่องบินเป็นคนสุดท้ายถึงจะดีครับคืออันนี้แอดเชื่อว่าเพื่อนๆคนไหนที่เคยไปสนามบินมานะครับก็คงจะคุ้นชินตากันแบบพอภาพประตูเครื่องบินกำลังจะเปิดปุ๊บนะมันก็จะมีผู้โดยสารมากมายนะครับแห่กันไปยืนรอหน้าเคาน์เตอร์ขึ้นเครื่องบินเลยคือทำราวกับว่าจะไม่ได้ขึ้นเครื่องบินอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งเอาจริงๆแอดเองก็เคยเป็นหนึ่งในคนแบบนั้นมาก่อนนั่นแหละ แต่ถ้าว่าจากคำแนะนำของพนักงานเครื่องบินหลายๆคนแล้วก็ประสบการณ์ของตัวแอดเองด้วยนะครับก็พบว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปต่อคิวอะไรเพื่อรอขึ้นเครื่องแบบนั้นก็ได้ครับเพราะแบบที่นั่งของเรามันก็มีการถูกจองเอาไว้อยู่แล้วใช่ไหมจะช้าจะเร็วเนี่ยเราก็ได้ขึ้นไปนั่งเหมือนกันที่นั่งไม่หายไปไหนหรอก หนำซ้ำไอการขึ้นไปนั่งบนเครื่องบินก่อนนะครับมันก็จะเป็นที่นั่งแบบอึดอัดด้วยซึ่งบางทีก็ต้องนั่งไปกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับกว่าเครื่องจะขึ้นเนี่ยสู้มานั่งรอแบบสบายๆอยู่ตรงเลานจ์ข้างล่างไม่ดีกว่าเลยแล้วแบบอันนี้นี่คือลับสุดๆเลยนะคือพอเราขึ้นไปถึงเครื่องบินเป็นคนสุดท้ายเนี่ยเราก็จะสามารถดูได้ด้วยนะครับว่ามันยังมีที่นั่งที่ไหนว่างซึ่งเราสามารถสับเปลี่ยนได้หรือเปล่าซึ่งไอ้กรณีนี้เนี่ยแอดได้ใช้เป็นประจำเลยที่เราจะเล็งเลยนะครับว่าที่นั่งใกล้ๆเราประจำแต่เดิมเนี่ยมันมีเด็กทารกมานั่งอยู่ข้างๆด้วยหรือเปล่าที่ถ้ามันมีแล้วก็จะพยายามเปลี่ยนที่นั่งไปอยู่ไกลที่สุดเลยครับคือเกลียดเสียงเด็กทารกบนเครื่องบินมากโดยเฉพาะไอ้พวกผู้ปกครองเด็กที่มันไม่มีความพยายามอะไรเลยจะทำให้ลูกมันเงียบลงนะครับคือลูกแหกปากร้องนี่ก็ปล่อยเบอร์ปล่อยลูก ทั่วเครื่องบินนั่นแหละคือบางทีแอดก็อยากจะเดินเอาขี้เถ้านะครับไปยัดมันทั้งทารกยัดมันทั้งปากผู้ปกครองมาพร้อมกันเลยไหนกลายเป็นบทเรื่องส่วนตัวไปได้ <laughs> ก็คือเข้าใจแหละนะครับว่าบางทีเนี่ยเด็กมันร้องบนเครื่องบินเพราะความกดอากาศมันปวดหูแต่แบบพ่อแม่ก็ควรจะพยายามทำให้เด็กมันหยุดร้องหน่อยปะ ไม่สนใจอะไรเลยนะครับ และนั่นแหละครับก็คือความลับต่างๆ บนเครื่องบินที่ถ้าหากใครมีอะไรซึ่งแอดยังไม่ได้เล่าเลยนะครับ ก็สามารถแนะนำกันมาได้เด้อ ส่วนใครที่มี fan art นะครับ ก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ แล้ววันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย